สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซเว่นแอนด์สื่อมาจากร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวนะครับผมอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ อยู่โดมใหญ่นะครับผม วังบัวนะครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์ขนาดกลางๆนะครับผม เป็นคูโบต้าล้วนๆนะครับ อ่ะตัวแรกก็มาดูเลยครับเป็น แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับคันนี้ ตัวนี้มาพร้อมกับไอ้มีดดินหน้าครับ แล้วก็มีผานพวนให้หนึ่งชิ้นนะครับผม รถจดทะเบียนปี ห้าแปด นะครับ คันนี้ แอล สามหก เอส พี นะครับ รถคันนี้มันราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผม ถัดมาอีกคันครับ เป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้า แล้วก็มีผานพรวนให้อีกหนึ่งชิ้นยางใหม่สี่เส้นครับ คันนี้มาในราคา สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผม พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผม ถูกใจคันไหนทักเพจร้านมาถามแล้วก็เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นนะครับ อ่าถัดมาอีกคันครับผมเป็นคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ คันนี้สวยๆครับ ยางใหม่สี่เส้นตัวนี้มาพร้อมกับใบมีดดินหน้า แล้วก็มี ผานหลังให้อีกหนึ่งพวงนะครับ คันนี้มาในราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ สนใจยังไงติดต่อมาได้ครับผม แล้วก็มาคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด อีกหนึ่งคันนะครับผม คันนี้มาในราคา สี่แสนสองหมื่น นะครับ พูดคุยราคากันได้ครับ มีอุปกรณ์ใบมีดดินหน้า แล้วก็มีผานพรวนให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับผมด้านหลัง ตัวนี้ก็เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เหมือนกันครับ นี่ก็มาในราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะ พูดคุยราคาได้ครับผม มีอุปกรณ์ใบมีดดินหน้า แล้วก็มีผานหลังให้อีกหนึ่งพวงนะครับ ถัดมาครับผมเป็นคูโบต้า แอล สี่สิบ อีกหนึ่งคันนะครับผม ตัวนี้มาในราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาท มีใบมีดดินหน้า แล้วก็มีผานพรวนให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ อ่ะ ตัวนี้ สี่สิบ อีกเช่นกันครับผมคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้ใบมีดดันดินหน้า แล้วก็มีผานพรวนให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ รถคันนี้มันราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม รถคันนี้จดทะเบียนปี หกสาม นะลูกค้านะ สนใจยังไงติดต่อมาได้ครับผม เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้น แล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับ แล้วก็อีกคันนึงครับผม เป็นคูโบต้า แอล สามสองหนึ่งแปด นะครับ คันนี้มาในราคา สามแสนหก สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผมมีอุปกรณ์หน้าหลังให้ครับผมคันนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด อีกเหมือนกันนะครับผม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ รถคันนี้มีราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผมมีอุปกรณ์หน้าหลังให้นะครับผม ยางใหม่สี่เส้นนะครับคันนี้ ถ้าสนใจยังไงนะครับผมคูโบต้า ขนาดกลางๆ สามหกสามสองสี่ศูนย์ ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเพจร้านมาแล้วก็ติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้น สนใจสอบถามโทรมาได้เลยครับผมขอขอบขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับขอขอบคุณครับ